สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด YouTuber Simulator เหมือนเดิม เหมือนวันก่อนวันก่อนผมลงไปแล้วโอเควันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง วิธีการเก็บตังค์เห็นไหมตังค์ผมมีประมาณ 30,000 M เลยนะทีเดียว แล้วก็นี่อันนี้500นะ การถ่ายวิดีโอของเราแล้วก็เพชรจะบอกวิธีการหาเงินต่างๆนะ นี่คอมผมก็อัปเกรดจนสุดแล้วเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่บ้านผมเลยแล้วกันนะโอเคนี่ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านแล้วนะครับผมนะผมเป็นการจัดสรรบ้านนะครับผม ให้มันดูหรูหราขึ้นนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากดเอาเงินทีหนึ่งนี่เราได้ทีละเท่าไหร่นะครับผมโดยกด E กับเมาส์นะครับผมพร้อมกันเลย รัวๆไปแบบนี้เลยนะครับผมรัวไปเห็นไหมรอบละ46ล้านเลยนะของผม ได้เยอะเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกนี่เพราะไอ้พวกนี้เลยนี่โล YouTube เนี่ย โล YouTube เขียวๆอะไรเนี่ยกับพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่เราไปซื้อเอา โดยใช้เพชรนี่สุ่มเอานี่โดยเพชรก็มัน หาได้เพราะแบบนี้เนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้เราก็คลิกเอาเลยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นไปเลยคลิกจนมันหมดหน้าจอมันก็จะขึ้น นี่แหละก็จะประมาณนี้นะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปนี่แป๊บหนึ่ง อธิบายให้ฟังเท่าที่ผมเข้าใจแล้วกันนะ นี่เราเข้ามาตรงนี้นะท่านผู้ชม เนี่ย ร้านสีน้ำเงินเนี่ย แล้วเราก็สามารถมาซื้อเก้าอี้ซื้ออะไรไปวางที่บ้านได้นะครับผมนะ นี่แหละ เนี่ยอันนี้ก็เป็นโครงสร้างบ้านของผมนะครับผม Your Studio นะครับผมสตูดิโอของผมนั่นเอง ทำไมมันรู้สึกสั่นๆใช่ไหมมันเปิดเพลงในเนี้ย แต่ผมไม่ได้เปิดเสียงในเกมนะโอเคนี่แหละ เราก็จะขยายพื้นที่ในบ้านได้นะครับผมครั้งต่อไปผมต้องใช้เท่าไหร่นี่800,000 ล้านเลยเหรอหรือยังไง <laughs> นี่แล้วก็สร้างบ้านได้นะครับผมเลือกสไตล์บ้านแต่งบ้านได้ตามใจชอบแต่ผมชอบสีเดิมนี่แหละดีละ ถ้าเราจะซื้อบ้านแบบต่อไปก็ต้องประมาณ100,000 sub นะตอนนี้ผม62,000เนี่ยการถ่ายของผมมันถ่ายได้รอบละ500,000เลยนะครับผม520,000เลยนะ นี่แต่ของใช้ในบ้านจะใช้เป็นเงินเพชรแดงนะครับผมโดยที่อยู่ในกระเป๋านี่ เงินดอลลาร์สีแดงโอเคประมาณนั้นแหละ เราสามารถซื้อของเงินดอลลาร์มันจะมาจากไหนมันจะมาจากที่เราคลิกไปเรื่อยๆนี่ประมาณนี้ คลิกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเงินดอลลาร์มันจะมาเองแต่นานๆมันจะมาที ประมาณนั้นแหละกล้องผมก็อัพสุดแล้วนะผมตัวละ200 ล้านนะครับแล้วก็คอม200 ล้านเลยนะ โหถ้าชีวิตจริงแบบนี้นะก็สุดยอดเลยทีเดียวนี่ก็จะเป็นบ้านของหลายๆคนนะครับผมอันนี้อะไร บ้านแดงหลังคาเขียวเลยไม่เท่อันนั้นบ้านเหลืองหลังคาชมพูนะ นะครับผมแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรนะเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูแป๊บหนึ่ง เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ว่าซื้อไปเพื่ออะไรของผมมีเลยนะผมซื้อมาเนี่ยซื้ออะไรเนี่ยไม่รู้อะไรอะไรต่างๆเขาไปทำอะไรผมก็ไม่ทราบเดี๋ยวผมจะ ดูอีกทีประมาณนั้นแหละ แล้วก็สิ่งที่ต้องห้ามในโหมดนี้เลยนะครับผมห้ามเข้ามาตรงนี้เด็ดขาดเลยนี่ตรงนี้ มันผมลืมอ่านไงผมไม่รู้ว่าอะไรผมนึกว่ามานอนอะไรสักอย่างแบบ มารักษาเป็นยูทูบเบอร์อาจจะปวดหัวป่วยอย่างเงี้ยห้ามขึ้นนอนเตียงเด็ดขาดนะครับผมไม่ได้อ่านข้อมูลอะไรเลยผมเข้าไปแล้วมันจะ reset ตัวละครผมเว้ยแต่มันไม่รีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะบ้านที่เราอัปเกรดหรืออะไรก็ช่างมันจะไม่ reset มันจะ reset เงินกับ memory card ของเราแต่ subscribe กับยอดวิวยังเหลืออยู่ประมาณนั้น เป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็ reset เพชรใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะบอกเอาเพชรไปซื้ออันนั้นยังไง มันจะช่วยให้เราหาตังค์ได้เยอะขึ้นเลยนะ ดูคลิปนี้เหมือนมีสาระมากเลยนี่ เราจะมาสุ่มกล่องเว้ยกล่องสุ่มนะ นี่นะครับผมนะ เนี่ยมันจะเป็นกล่องที่แบบเราซื้อเนี่ยสมมติว่าเราซื้อคล้ายๆซื้อโล YouTube อะไรสักอย่างนี่มันจะสุ่มเอา 900% 800% แบบ เราจะหาตังค์ได้เยอะขึ้นนะถ้าเราไปกดคอมแบบเอาตังค์ออกมาประมาณนั้นมันจะเพิ่ม ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราสุ่มได้นะโอเคประมาณนั้นเลยนี่อันนี้ 820% แต่ผมไม่ใช้นะ เพราะว่าผมมี 900% อยู่แล้วนี่ถ้ามี67ล้านจะอยากซื้ออันนี้นี่ มันจะสุดยอดมากเลยนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะไปซื้อว่าผมจะไปซื้อแผ่นซับเสียงอีก สักอันนะ ผมจะซื้อเป็นสี เมื่อกี้ผมสีเขียวแล้วใช่ไหม เอาเหลืองอันนี้ไปใส่หน้าบ้านไปใส่ข้างหน้า แล้วก็เป็นสีนี่ดีกว่าสีขาวปนไปด้วยดีกว่าสักสองอันแล้วก็ นี่เขียวไปแล้วก็ ประมาณนั้นเก้าอี้อะไรก็พอแล้วมั้งบ้านรกแล้วนะ เดี๋ยวค่อยขยายบ้านอีกนะผมเดี๋ยวค่อยกลับไปบ้านแป๊บนึงนี่ได้แผ่นซับเสียงเรากดไปที่ custom size custom ไม้ custom size บ้าเลย นี่ผมใส่ตรงนี้ดีกว่า จะได้ไม่ดูเงาเงา เอ้ยเราจะไม่ใส่ติดกันดีวะ เอ้ยใส่ไปมั่วเลยนะสีขาวนี่ เดี๋ยวกูจะหมุนได้เลยนักหนาเนี่ย เอ้ยกูกดไม่ได้ ติดตรงไหนก็ติดเถอะมันใช่ เนี่ยนี่เรามาจะใส่สรุปเป็นห้องยูทูบเบอร์หรืออะไรมันทำไมมันดูรกจังวะ ผมเบื่อเบื่อมันจะหมุนไปหมุนมาทำไมมันไม่มีที่ให้กดยืนยันนะเวลาเราเนี่ย นี่ติดไป ติดทางไหนก็ติดไปเถอะนี่เป็นบ้านของผมนะ ก็จะประมาณนี้เราสามารถย้ายสิ่งของได้นี่อันนี้มันจะคูณนี่เห็นไหม900 800 600ของผมเปิดได้ 900% 2 อันแล้วก็ 800% 3 อันประมาณนั้น แล้วเราก็เนี่ยสามารถตั้งได้ทั้งหมด5ชิ้นนะอันนี้ที่ผมสุ่มได้มันคูณอัตราคูณมันน้อย อันนี้เป็นอะไรวะ สว่านเจาะอะไรสักอย่างบ่ เฮ้ยผมได้มาจากนี้หรือเปล่าที่เป็น item ที่ผมไปซื้อมานะ เดี๋ยวผมลองตั้งไว้ดิสักแป๊บหนึ่งมันจะขุดตังค์ได้เยอะขึ้นป่ะ ก็46 ล้านเหมือนเดิมนี่ก็ไม่ได้เพิ่ม แต่ติดไปเหอะติดตั้งไว้นะ แต่ subscribe ผมขึ้นเร็วกว่าเดิมป่ะ ก็ตังค์ก็จะประมาณนี้แหละมันสามารถซื้อบ้านซื้ออะไรได้นะ ผมจะอธิบายอะไรต่อดีป่ะ อันนี้ก็เป็นคอมที่ซื้อมาตั้งแต่แรกเริ่มนะ มันมีสถานที่ที่หนึ่งไว้ตรงนี้เนี่ยคนเขาเข้าไปได้เมื่อกี้ไม่รู้ว่าผมเข้าไม่ได้อะมันต้องทำไงอะ มันต้องทำไง ต้อง subscribe ถึงหรือเปล่า ผมว่าน่าจะรอ100,000 sub ก่อนอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอีกแล้วมาอธิบายให้ฟัง เรื่องการหาของอะไรต่างๆนะครับผมนะ กล้องที่แบบสุดจัดก็มีแค่นี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นั่นแหละใครอยากลองเล่นก็เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูว่า100,000 sub มันจะมีอะไร ที่ เซอร์ไพรส์หรือเปล่าตอนนี้60,000 sub แล้วนะ โอเคนี่ไงดอลลาร์สีแดงเมื่อกี้ขึ้นมาละ นั่นแหละก็จะไปตกแต่งบ้านเราแบบประมาณนั้นแหละไปขยายพื้นที่เอาที่ผมบอกก็เข้าไปในร้านสีฟ้าๆเนี่ย ขยายพื้นที่บ้านอะไรก็ว่าไปโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยดูด้วยนะครับผมกับโหมด YouTuber Simulator นะครับผมกล้องอย่างใหญ่เลย ว่ากล้องถ่ายละครถ่ายหนัง โอ้โหโคตรเจ็ดยอด